สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับผม มาเบิ่งบรรยากาศหลังสีหมอลำเลยครับพี่น้อง วันนี้ หลังที่เลื่อยเลยครับทีมรถบัสเฮาครับอยู่ข้างบนครับ มองแสดงไกลแห้งพี่น้องเลยอาจารย์นักดนตรีบน ยับเลยครับ เดินไกลแห้งครับ ย่างไกลหลายครับ ย่างประมาณผมว่าต้องมีแหละสามเกือบสามร้อยเมตรเนาะสองร้อยกว่าเมตรสามร้อยเมตรครับ สองร้อยสามร้อยเมตรครับ อาจารย์หวังบนเลยแหละครับ <laughs> ย่างไกลหลายเรียนดนตรีกัดเมื่อยแล้วว่าซั่น แล้วมาเดินไกลอีกว่าซั่นเพิ่น เพิ่นไปจัดงานอยู่ ระบัดเวทีแทนที่สิอยู่ทั้ง ไกลๆวัดปัดเวทีไปแห้งไปอยู่ทั้งส่วนไกลๆพุ่นอีกก็เลย ก็เลยไกลแห้งย่าง
โอ้เสียงธนูคือดัง
ย่างย่างบ่แม่นย่าง ย่างย่างขึ้นโน่นนำแหน่จักหน่อยเลยพี่น้องเพราะว่ามันบริเวณมันสูงเนาะพี่น้องเนาะ
เสียงรถแก่น้ำแข็งมันบืด
บริเวณสูงแห้งครับ
แปดจนได้ยินเสียงเสียงค่อยๆเสียงดังๆที่พอได้ยินแบบเขาอีกเขาอีก
ตอนนี้ลูกๆเดนเซอร์อาจารย์นักดนตรีก็ยังทยอยขนของขึ้นมาครับ ผ้ากีตาร์ผ้าเครื่องมือหากินแล้วครับ มันลดลงบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ
เขียนไปถามแล้วบ่ว่าง
ลดลงบ่ได้ครับ
ผมถึงย่อมแบกน้ำหนักครับผมติดเกียร์พ่อไปเองมะ
ใครเนี่ยได้ผู้ใดแข็งแรงเดี๋ยวเนาะย่างมาเนาะ ฮะไปไหนย่างจักกิโล
ประมาณสี่โลครึ่งครับ
โอ้สุดยอดหลาย
เฮ้ยแม่ค้าขายผักยังไม่ทราบวะเนี่ย เนี่ยพอบ้าบ้า
โอ้พุ่มพวงดวงจันทร์ รถพุ่มพวงครับ นี่ครับ เบิ่งที่แหละครับ ขนของขึ้นมา วันนี้เราเดินทางไปอยู่ แสดงอยู่สีสีเมืองใหม่ครับ
เดือนกุมภานี่ก็สิได้ล่าอีก ไปไปตรวจร่างกายไปเอาไปรับรองแพทย์มาเดือน
โอ้
บ่อยากเป็นทหารนะบ่ยังไง
เป็นไงอ้วน ย่างซ้ำนี่สำบายบ่
เออสบายว่ะ
โอ้ย โอ้ยเฮ้อว่าซั่น จังหลาย
อีก มีไกลกว่านี้อีกไหม
<laughs>
มาเจียวไปพอพี่บูนเหมือนแรงย่างสามกิโลซะเด่นวะ
ว้ายอย่าถามหาติ
อย่าถามหาว่ะ
เอออย่าถามหา
มาเจียวไปพอหนังงานปุ๊บย่างถือของสามกิโลไปได้เวทีตายพ่อบาท
เอออย่าถามหา
สามกิโลมาพ่อพื้นที่แคบอีกไป
เออ ครับมันนี้ ให้มาฟังเสียงจากอาจารย์นักดนตรีครับผมสไตล์ป๋าโก้ครับ ต้องคลิปกะเป็นอาจารย์ย่าง
ก็พอได้อยู่ครับ
ว่าได้อยู่ติ
แม่น
ฮะ บ่บ่
เอาเนื้อ
ฮะ
แม่นนี่โอ้ย แม่นเอาเนื้อมาพร้อมนี่เอาเลยดิจัดเลยดินี่
ไปใส่กินก๋วยเตี๋ยวบ่
แม่นครับปะมา
เพิ่นมีก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงตอนเช้าครับพี่น้องก๋วยเตี๋ยวหลายแห้งครับ สดร้อนๆนำกันพี่น้องครับ เดี๋ยวป๋าโก้เอาคลิปให้เบิ่งก่อนครับ นี่บริเวณวัดข้างบนเด้อพี่น้องเด้อ บริเวณวัดข้างบนครับทีมงานรถบัสจอดตรงนี้ครับ รถใจกันลอยไปแล้วพี่น้องได้ได้สตาร์ทได้สตาร์ทกลับไปแล้วครับ รถศิลปินบางท่านก็ยังจอดอยู่ข้างบนอยู่ด้วยครับศิลปินบางท่านจอดอยู่ข้างบนอยู่ครับ ศิลปินบางท่านครับ บุละเก็บของแล้วบุละป๋าโก้จังสิได้พาลูกๆเดินทางต่อครับ ศรีเมืองใหม่อุบลครับ ศรีเมืองใหม่อุบล ออกกำลังกายออกกำลังกาย เป็นโรงเรียน แล้วก็เป็นวัดแล้วก็มีโรงเรียนนำพี่น้องวัดบ้าน วัดบันโดดเนาะ ขึ้นอำเภออำเภอ โพธิ์ศรีสุวรรณครับจังหวัดศรีสะเกษครับผม มีโรงเรียนนำด้วยพี่น้องโรงเรียนครับ โรงเรียนวัดนี่นะครับ เพิ่นก็พัฒนาดีได้ละวัดก็ได้ นี่ครับลูกๆเดินกันมาครับ มีศิลปินเนาะ สวัสดีครับ ออกกำลังกายแต่เช้าเนาะ ออกแต่เช้าเลย
พ่อ
ครับ
ลง YouTube ไหนนี่เดี๋ยว เอาน้องก่อนแล้วลง YouTube ไหน
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับ มารถใดกันเลยรถเส
มากับเอื่อยค่ะเอื่อยสะพาย
โอ้
มาสองคนพ่อ
บ่ เจเด้เหรอ
กลับไปกินข้าวอยู่บ้านครับ
ไป
เนี่ยไปรถบัสเหรอ ไปรถบัสด้วยกันสิ
ใกล้บ้านครับอ้อมแอมกับใกล้บ้าน แรงกับเรียนอยู่บนซีเมืองใหม่ มาพี่น้องมาเบิ่งว่าเดินไกลขนาดไหนเนาะพี่น้องเนาะ
อาบน้ำแล้วขึ้นรถมากินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยว
คนม่วนเสีย
ไปอีกมานะมันบ่นะ แต่แว่น
คนดูแล
นี่ครับพี่น้องเบิ่งเอาครับวัดย่างไกลตรงไหนครับอาจารย์นักดนตรีที่แหละครับพ่ายของพร้อมบนอิบเลย
แต่ทางมันอันนั้นก็
พี่นากันสิมาหมองนี่ละ
โอ้มาหมองนี้กับบนอีกนะไปได้ฮอตดี้ เป็นไดย่างเป็นได อ่าโอเคครับ ซื้อบัตรออกซื้อบัตรออก สองร้อยก็เม็ดเกือบสามร้อยครับ
หอดอยู่สองร้อยกิโล
บ่หมายถึงว่าเดินในระยะเดิน
สองร้อยกว่า
ครับสองร้อยกว่าครับ
สาวน้อยเพชรบันแพงเจ้าจ้อยแน่นอนเจ้ามาปีนาเจ้าก็สิมาหมองนี่ล่ะ
มองเก้านี่บอก
ไม่มองนี่ล่ะครับมองนี่ล่ะ
ครับผม
พี่นายผมมันแน่นก็ดี
อ๋อครับ
อันนี้เป็นอีกบ่ สุดยอดเลยหมอลำ
ย่างไปมันยังเป็น ย่างไปมันจะเป็นหลวมๆนิ่มๆอยู่เนาะ
แม่น
ลดลงไปอันตราย
ว่าล่ะผมยางเบิ่งเนี่ยมันนุ่มนี่มองนี่นุ่มแห้งแต่เป็นคนนุ่ม
แม่นรถขับรถบัสผมลงไปนี่จม
อันตรายครับอันตรายดีอยู่เดียวบ่ได้เอาลงไปดี
ยกแต่เอาไมโครมาหลัง
เหี้ยได้ล่ะงานเขายังครับ
โอ้แมคโครกับเฮ็ดแปดพันหมดเลยเนาะต่อมือเนาะ
มันมันเคลื่อนออกมาได้ละเทีย
ครับผมสวัสดีลูก มาเป็นหยังครับซ้ำนี่คนหนุ่มอยู่ มีแต่อาจารย์นักดนตรีแล้วเป่าปากอยู่เป่ากูเป่าไอ้แซกเบิดขึ้นเป่าตะเป็ดเบิดขึ้น มันยังเป่าปากเบิดคืนนี้ก็ว่าซั่น บนกันเนี่ยเอาคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับคลิปป๋าโก้ลำเพลิน Official เนาะพี่น้องเนาะอัปเดตสถานการณ์ ตอนเช้าๆครับ เป็นยังไงครับผม ขอบคุณทุกการติดตามเด้อครับผมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับ
สั้นดิ
สวัสดีครับ
สันนี่นะ